ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ติดตามไม้พาเลทอ้อยนะคะที่ติดตามใน Facebook และ YouTube ค่ะ และเพจของไม้พาเลทอ้อยเพจนะคะ ค่ะวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับตู้ก๋วยเตี๋ยวซึ่งไม่มีชั้นกลางนะคะแบบนี้เปิดโล่งค่ะสำหรับขายข้าวมันไก่นะคะ ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงค่ะแขวนค่ะแขวนให้สูงลงมาเลยนะคะ ค่ะ อ่า ด้านหน้านี่กว้างประมาณหกสิบนะคะ สองไม้บรรทัดค่ะ ความสูงอยู่ที่สองไม้บรรทัดกว่าคือเจ็ดสิบเซนค่ะด้านหน้าคือหกสิบเซนค่ะ ด้านข้างเนี่ย ด้านข้างนี่สามสิบสี่เซนนะคะนี่เปิดโล่งค่ะเห็นชัดเจนค่ะ ด้านหลังนี่มีกระจกบานเลื่อนนะคะ อ่าค่ะอันนี้ค่ะ เวลากระจกกระจกแตกเนี่ยรางตรงเนี้ยมันเปลี่ยนง่ายออกมาตรงนี้ก็ง่ายขึ้นนะคะแล้วตรงนี้ ก็คือมีที่แขวนสินค้าค่ะ เวลาเราแขวนสินค้าเราสามารถแขวนได้เลยค่ะด้านบนนี่ค่ะ อ่าค่ะ อ่าด้านบนท็อปสุดก็คือสามารถวางของได้ค่ะมีขอบกันตกเรียบร้อยนะคะ ถ้าท่านลูกค้าสั่งเนี่ยสามารถส่งให้ถึงมือลูกค้าภายใน ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ สินค้านี้สามารถส่งลูกค้าได้เลยค่ะ ทางเรามีสินค้าทั้งเตรียมพร้อมสำหรับส่งลูกค้านะคะแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะอันนี้ก็เช่นกันนะคะ อ่าตู้ก๋วยเตี๋ยวแบบหรือตู้ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงแบบไม่มีชั้นกลางนะคะ ความกว้างตรงนี้อยู่ที่หกสิบ ความสูงอยู่ที่เจ็ดสิบค่ะด้านข้างอยู่ที่สามสิบสี่นะคะ ด้านบนมีที่แขวนค่ะ มีที่แขวนของด้วยนะคะ อ่าค่ะอันนั้นก็เป็นสินค้าพร้อมจะส่งให้ลูกค้านะคะ สินค้ามีสามแบบค่ะคือแบบชั้นกลางเป็นไม้ชั้นกลางเป็นกระจกแล้วก็ไม่มีชั้นกลางค่ะราคาก็จะลดหลั่นต่างแตกต่างกันไปนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมไม้พาเลทอ้อยนะคะสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สอง หนึ่ง หก หก หกค่ะเบอร์นี้เป็น ไลน์ ไอ ดี เช่นกันนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ